ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ ทรัมป์ได้เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อเยี่ยมเฝ้าพระมหากษัตริย์นารุฮิโตะและพบประธานาธิบดีญี่ปุ่นซานาเอะ ทาคาอิจิเพื่อกระชับความสัมพันธ์และเจรจาความร่วมมือในด้านทางเศรษฐกิจ ในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ทรัมป์ได้เดินทางถึงสนามบินฮาเนนในกรุงโตเกียวหลังจากเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียซึ่งเป็นการเยี่ยมเฝ้าญี่ปุ่นครั้งที่ 4 ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐ ในค่ำวันเดียวกันทรัมป์ได้เข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นารุฮิโตะที่พระราชวังอิมพีเรียลซึ่งเป็นการเยี่ยมเฝ้าพระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นครั้งแรกของทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐก่อนจะเดินทางไปพบประธานาธิบดีญี่ปุ่นซานาเอะ ทาคาอิจิที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีในวันที่ 29 ตุลาคม ในช่วงเช้าของวันที่ 28 ตุลาคมทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับความมั่นคงและการค้าระหว่างสองประเทศซึ่งญี่ปุ่นได้ลงทุนในสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่า 550,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 20 ล้านล้านบาทซานาเอะ ทาคาอิจิได้โพสต์ข้อความต้อนรับทรัมป์ผ่าน X และระบุว่าเข้มแข็งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ หลังจากการหารือทรัมป์ได้เดินทางไปยังฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ต่อทหารอเมริกันและตอกย้ำความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างสองประเทศก่อนจะเดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกภายในสัปดาห์นี้ แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรรู้ทรัมป์ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในญี่ปุ่นโดยผู้นำญี่ปุ่นได้ประกาศว่าเข้มแข็งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและเป็นเพื่อนร่วมทางการค้าและการลงทุนซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเป็นเรื่องสำคัญและมีความหมายมาก และนี่เป็นส่วนที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ควรรู้การเยี่ยมเฝ้าพระมหากษัตริย์นารุฮิโตะเป็นการแสดงความเคารพและความรักภักดีต่อประเทศญี่ปุ่นและเป็นการแสดงความเชื่อมั่นในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและมีความสำคัญระหว่างสองประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความหมายมากที่สุดในปัจจุบันแต่มีคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นกันเองและไม่มีความสำคัญคุณคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้มีความสำคัญแค่ไหนคุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรก็เชิญแชร์ในการค้นพบความคิดเห็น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 ในการค้นพบบก ความคิดเห็นในการค้นพบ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 ความคิดเห็นใในการค้นพบความคิดเห็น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 ในก หาระค้นพบความคิดเห็นในการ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 ค้นพบความคิดเห็น ในการค้นพบความคิดเห็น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 ในการค้นพบความคิด